สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับผมย้อนกลับไปช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางค่ายพี่สิงโตนะครับ Benelli ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นนี้เลยครับ Imperiale 400 นะครับในงาน Motor Expo 2019 นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรถสไตล์ Retro Bike ขนาดแท้ครับมาทำตลาดในพิกัด Entry นะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของระดับราคาเขาอยู่ที่ระดับแสนต้นๆเท่านั้นครับดังนั้นในวันนี้นะฮะทางทีมงานเราครับจะมารีวิวเจ้า Imperiale 400 คันนี้มันจะมีดีสู้กับเพื่อนๆในพิกัดเดียวกันจากฝั่งญี่ปุ่นได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูในรีวิวกันเลยครับ เริ่มกันที่ไฟหน้าทรงกลมสไตล์คลาสสิกนะครับใช้แบบหลอดไส้เช่นเดียวกันกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างที่เป็นทรงกลมสไตล์เรโทรเช่นเดียวกัน ไฟท้ายทรงรีขนาดกระทัดรัดติดอยู่บนชุดบังโคลนล้อหลังส่วนชุดไฟเลี้ยวติดตั้งอยู่บนขาจับทะเบียน ทางบังโคลนล้อหลังมี plate บ่งบอกความเป็น limited ซึ่งในประเทศไทยจะมีให้สำหรับผู้ที่จองรถในงาน Motor Expo เพียง 109 คันแรกเท่านั้นเพื่อให้รับกันกับการครบรอบ 109 ปีของทาง Benelli กระจกมองข้างแบบโครเมียมมอบสไตล์ความเป็นคลาสสิก ถังน้ำมันรูปทรงหยดน้ำมาพร้อม grip tank มีความจุรวมอยู่ที่ 12 ลิตร ซึ่งแบ่งออกเป็นถังหลัก 10 และถังสำรองอีก 2 ใต้เบาะผู้ขี่ทางด้านขวาเป็นฝาครอบแบต ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นครอบกรองอากาศ มีโลโก้ Imperiale 400 บ่งบอกชื่อรุ่น หน้าปัดทรงถ้วยคู่อนาล็อกผสมดิจิตอล ทางฝั่งซ้ายเป็นบอกความเร็ว ทางด้านขวาวัดรอบมี redline อยู่ที่ 6,000 ถึง 8,500 รอบ ส่วนตัวเลขดิจิตอลทางถ้วยซ้ายจะเอาไว้ใช้ set trip 1 2 และ odometer รวมไปถึงนาฬิกาบอกเวลา นอกจากนี้ยังสามารถเซตหน่วยระยะทางเป็นกิโลเมตร หรือเป็นหน่วยไมล์ได้เช่นเดียวกัน ตรงกลางเป็นเกจวัดน้ำมัน และตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ สวิตช์ไฟซ้ายจะประกอบไปด้วยไฟสูงไฟต่ำ ไฟพาส รวมไปถึงไฟเลี้ยวและก็แตร ทางด้านขวาจะประกอบไปด้วยสวิตช์ Run Off สวิตช์ไฟฉุกเฉิน แล้วก็สวิตช์สตาร์ท ก้านเบรกมีเหรียญปรับระดับ ซึ่งสามารถปรับได้ 4 ระดับ ปลอกแฮนด์พิมพ์ลายโลโก้ Benelli เบาะนั่งแยก 2 ชิ้นระหว่างผู้ขี่และผู้ซ้อน ตัวเบาะหลังสามารถให้ศูนย์ถอดออกได้ มือจับหลังเป็นแท่งเหล็กขนาดเล็ก ติดตั้งอยู่บริเวณเบาะด้านท้าย Imperiale 400 ยังมีการติดตั้งโครงสำหรับยึดกระเป๋าทางด้านข้างออกมาจากโรงงานให้ด้วย เฟรมทางด้านซ้ายมีการดีไซน์ตะขอเอาไว้สำหรับล็อกหมวกกันน็อก ท่อไอเสียออกทางด้านขวาทรง P-Shooter ติดตั้งการ์ดกันร้อนรวมไปถึงช่วงบริเวณคอท่อ ต่อมาครับเราขอมาพูดในส่วนของท่านั่งเจ้า Imperiale 400 คันนี้กันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอเริ่มกันที่ความสูงของตัวเบาะจนถึงพื้นของเขานะครับอยู่ที่ 780 มิลลิเมตรซึ่งระดับนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงว่ามันก็ใกล้เคียงกับรถในคลาสรุ่นนี้คันอื่นๆนะครับรวมไปถึงแบบพิกัด mid-size หรืออะไรก็ตามที่เป็นสไตล์แบบเรโทรคลาสสิกเช่นนี้นะครับก็จะไซส์ประมาณนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างผมเองที่เป็นผู้ทดสอบส่วนสูงก็อยู่ที่ 175 เซนติเมตรแล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบ จะเห็นได้ว่าหัวเข่ายังหย่อนได้อยู่พอประมาณนะครับ แล้วก็พอที่จะโยกรถได้อย่างไม่ยากลำบากนักนะครับผมแต่ถ้าใครที่สรีระสัก 170 ลงมาเนี่ยก็อาจจะเหยียบแบบมีเขย่งกันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของประเด็นตรงนี้ครับในส่วนของตัวตำแหน่งแฮนด์บาร์เขานะครับก็เป็นแฮนด์บาร์ที่ดีไซน์องศาออกมาค่อนข้างกว้างอยู่พอประมาณครับทำให้เนี่ยครับถ้าสังเกตคือตำแหน่งการวางแขนรวมไปถึงจังหวะงอของข้อศอกเนี่ยครับก็ยังถือว่าทำได้ดีพอประมาณคือถ้าขี่เดินทางไกลเนี่ยครับก็จะรู้สึกว่าไม่เมื่อยจนเกินไปนะครับรวมไปถึงตัวของตำแหน่งแฮนด์เขาเนี่ยครับก็ต้องถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่ถือว่าสูงไม่ต่ำจนเกินไปนะครับทำให้เนี่ยฮะถ้าขี่ก็จะออกแนวแบบนั่งหลังตรงได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยขี่ระยะยาวหรือขี่ทางไกลเนี่ยไม่เมื่อยแน่นอนนะครับผมในประเด็นนี้ นอกจากนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าตัวความกว้างของตัวแฮนด์บาร์เขาค่อนข้างกว้างสักนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยเวลา เลาะช่องการจราจรตรงนี้อาจจะต้องอาศัยแบบบิดหลบช่วยสักนิดหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในระนาบของกระจกมองข้างของรถยนต์ตรงนี้ครับต่อมาครับเรามาพูดกันต่อในเรื่องของประเด็นตัวท่านั่งนะครับตำแหน่งเบาะของตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าเบาะเขาแยกออกจากผู้ซ้อนอย่างชัดเจนนะครับตัวเบาะนั่งของคนขี่เนี่ยผมว่าในเรื่องของตำแหน่งครับโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความแข็งของตัวเบาะก็รู้สึกว่ามันจะแข็งไปสักนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเวลาเราเจอพวกหลุมหรืออะไรที่มันมีบัมป์ครับก็อาจจะรู้สึกสะเทือนบ้างเล็กน้อยนะครับในประเด็นตรงนี้ แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของตัวตำแหน่งวางเท้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับที่ผมวางเท้าอยู่เนี่ย ตำแหน่งเขาค่อนข้างพอดีเลยครับคือวางได้แบบเหยียบลงไปตรงๆเลยนะครับไม่มีการล่นไปด้านหน้าหรือว่าร่นไปทางด้านหลังทำให้การวางเท้าตรงนี้ทำได้ค่อนข้างสบายนะครับนอกจากนี้เลยก็คือถ้าสังเกตที่ตัวตำแหน่งพักเท้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูคือจะเห็นได้ว่ามันเนี่ยครับมีการให้ตัวได้พอประมาณนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทาง Benelli ครับเขาจงใจดีไซน์ให้เป็นแบบนี้เพื่อจะได้ลดในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ครับมาสู่ผู้ขับขี่ซึ่งถือว่าตรงนี้เนี่ยใส่ใจรายละเอียดมากทีเดียวครับแล้วก็ประเด็นในส่วนของช่องตรงนี้ครับที่ติดตัวยาง grip tank เอาไว้นะครับจากที่ผมลองใช้งานดูนะครับจะรู้สึกว่าคือตำแหน่งมันไม่ค่อยพอดีกับช่วงเข่าเท่าไหร่ครับคือยังไงรู้ไหมฮะถ้าสมมุติเรานั่งเนี่ยครับด้วยความที่เบาะตรงเนี้ยมันเป็นเบาะชิ้นเดียวนะครับแล้วทางด้านท้ายเนี่ยครับมันจะมีการเชิดสักนิดหนึ่งทำให้ท่านั่งอ่ะมันจะถูกจมมาล่นมาทางด้านหน้าของตัวเบาะสักเล็กน้อยครับแล้วเวลาวางเท้าเนี่ยครับจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าอย่างหัวเข่าของผมเองตรงนี้ครับมันจะเลยเนี่ยครับส่วนเว้าของถังน้ำมันมาทางด้านหน้าสักนิดหนึ่งครับจึงอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราขี่หนีบถังเนี่ยครับยังไม่กระชับมากนักเท่าที่ควรนะครับซึ่งถ้าจะให้กระชับเลยเดี๋ยวขออนุญาตเตะขาตั้งลงก่อน ก็คือจะต้องนั่งล่นก้นของเราครับมานิดหนึ่งเพื่อจะได้ให้ตัวมุมเว้าของถังน้ำมันเนี่ยครับอยู่ในระนาบของช่วงเข่าแล้วก็หนีบได้อย่างพอดีนะครับ โอเคครับต่อมาในส่วนของตำแหน่งเบาะผู้ซ้อนกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยที่ผมรู้สึกได้นะฮะเมื่อมานั่งในตำแหน่งของผู้ซ้อนก็คือว่าตัวเบาะคนซ้อนเนี่ยครับจะค่อนข้างมีความนุ่มมากกว่าเบาะของผู้ขี่อยู่พอสมควรซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าแม้ตำแหน่งเบาะของเขาขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผมซึ่งผู้ซ้อนถ้าเป็นคนที่ตัวเล็กครับสรีระไม่ใหญ่เลยเนี่ยผมมองว่ายังนั่งได้สบายอยู่นะครับอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องบอกตรงว่ามันก็นั่งไม่เต็มก้นซะทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเรานั่งซ้อนในเมืองไประยะทางไม่ไกลเนี่ยผมว่าเฮ้ยโอเคเลยคือเรื่องของความนุ่มเนี่ยครับทำให้มันรู้สึกว่าไม่ปวดไม่เมื่อยก้นสักเท่าไหร่นะครับผมนอกจากนี้ในเรื่องของตัวตำแหน่งพักเท้าเนี่ยก็ถือว่า ไม่ถึงกับสูงมากนะครับผมจากมุมมองที่ผมนั่งอยู่ณขณะนี้แต่ว่ามันจะมีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของตัวมือจับกันตกครับคือตอนแรกเนี่ยที่เห็นตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตำแหน่งของมือจับกันตกนะครับเห็นไหมครับว่าผมไม่สามารถจับได้แบบเต็มมือเลยฮะตรงเนี้ยมันคือตำแหน่งที่เขาดีไซน์เอาไว้เพื่อรองรับพวกกระเป๋าด้านข้างสำหรับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมตำแหน่งมือจับจริงๆเนี่ยก็คืออยู่ทางนี่นะครับด้านหลังครับซึ่งเนี่ยฮะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า มันจับได้ ไม่ถนัดซะทีเดียวนะครับองศามันจะดูแปลกๆสักนิดหนึ่งครับดังนั้นเวลาขี่เนี่ยก็แนะนำว่าให้นั่งแล้วก็หนีบสะโพกของผู้ขี่ครับหรือว่าถ้าจะให้มั่นใจยิ่งขึ้นก็คืออาจจะเกาะเอวครับเกาะไหล่ก็จะดีกว่าครับ ครับผมประเด็นสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวเจ้า Imperiale 400 คันนี้ครับเขาอยู่ที่ 205 กิโลกรัมซึ่งเป็นน้ำหนักแบบ wet weight ซึ่งผมก็ต้องเรียนตรงๆว่าถ้าดูเผินๆเนี่ยหากเทียบกับรถในพิกัดนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะดูหนักไปสักนิดนึงนะครับแต่ถ้ามองว่ามันเป็นรถในสไตล์ retro bike เช่นนี้แล้วนะครับผมก็ยังมองว่ามันก็มีน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าไม่หนักจนเกินไปนะครับผมคือเวลาเข็นอะไรเนี่ยอาจจะดูหนักสักนิดนึงแต่ว่าพอขี่ไปแล้วครับด้วยท่านั่งต่างๆตามที่ได้บอกไปนะครับว่ามันขี่ได้ค่อนข้างง่ายและสบายนะครับก็จะทำให้รถคันนี้ไม่รู้สึกหนักเท่าที่ควรแต่ว่ามีประเด็นหนึ่งเลยนั่นก็คือเรื่องของตัวการขึ้นขาตั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูกันนะครับอย่างตอนเนี้ยก็คือเราขึ้นขาตั้งคู่อยู่ถ้าเราจะเอารถลงนะครับผมก็ต้องบอกตรงว่ามันจะต้องใช้แรงนะครับในการฉุดไปทางด้านหน้าสักหน่อยนะครับผมเนี่ยฮะก็จะต้องใช้แรงสักนิดนึงแต่ว่าจังหวะที่จะเหยียบขึ้นขาตั้งคู่อะครับผมมองว่าด้วยการดีไซน์ตำแหน่งคันโยกที่ค่อนข้างสูงนะครับเป็นลักษณะเหมือนคานงัดไปเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องใช้น้ำหนักมากเท่าที่ควรครับแค่นี้ก็ขึ้นแล้วครับผม ด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ Benelli Imperiale 400 คันนี้นะครับเป็นแบบสูบเดียวความจุ 373.5 cc Single Overhead Camshaft แล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศแต่การจ่ายน้ำมันของเขาครับใช้เป็นแบบหัวฉีดแล้วเพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 4 เคลมกำลังสูงสุดครับอยู่ที่ 21 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาทีในส่วนของแรงบิดได้ที่ 29 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาทีโดยขุมพลังเครื่องยนต์ลูกนี้จะถ่ายกำลังลงสู่ล้อหลังด้วยเกียร์ 5 สปีดครับผมในเรื่องของสมรรถนะของขุมพลังบล็อกนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเพื่อนๆมองจากตัวเลขที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องถือได้ว่าเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยไม่ขี้เหร่เลยครับเพราะสมรรถนะเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าคู่แข่งในคลาสเดียวกันจากฝั่งญี่ปุ่นเลยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยมันยังทำได้ดีเสียกว่านะครับในหลายประเด็นด้วยกันดังนี้ครับประเด็นแรกเลยก็คือว่าเพื่อนๆจะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้จากปุ่มสวิตช์สตาร์ทเลยซึ่งตรงเนี้ยถือว่าสะดวกนะครับแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นต่อมาครับในเรื่องของตัวคลัตช์เขาครับอาจจะดูว่ามันมีน้ำหนักมากสักนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องบอกตรงว่าถ้าเกิดขับขี่ในเมืองเนี่ยครับก็อาจจะมีเมื่อยนิ้วบ้างสักเล็กน้อยแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดการส่งกำลังเนี่ยครับผมต้องบอกว่าผมประทับใจมากๆทีเดียวเพราะอะไรเพราะว่าในเรื่องของ vibration ของมันนะครับการสั่นสะเทือนสะท้านของมันเนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากๆครับเพราะตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยการที่เป็นแบบเครื่องสไตล์แบบคลาสสิกอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นเครื่องหม้อลมแล้วก็เป็นแคมเดี่ยวตรงเนี้ยเราทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่พอมาขี่จริงปรากฏว่าสามารถขับขี่ยืนพื้นที่ความเร็วระดับแบบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบายๆครับถ้าเป็นรถคู่แข่งในคลาสเนี่ยครับส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆขี่สัก90 ถึง 100อะครับแช่ไปยาวๆแบบเวลาขี่ออกทริปเนี่ยพอจอดลงมาเนี่ยครับจะต้องมีอาการสะท้านมือนะครับแต่ตัวเนี้ยครับบอกเลยว่าไม่มีเลยครับขี่ได้ smooth มากทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้เลยเรื่องของการส่งกำลังอะไรต่างๆเนี่ยครับต้องถือว่า ทำได้อย่างดีเยี่ยมครับเพราะว่าเป็นลูกสูบเดียวนะครับขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอัตราเร่งช่วงต้นเนี่ยครับทำได้ค่อนข้างดีต้องเรียกว่าจัดจ้านพอประมาณแล้วกันนะครับผมอย่าเอาไปเทียบกับพวกรถสปอร์ตอะไรพวกนั้นนะครับเราต้องเทียบกับความที่ว่ามันเป็นเครื่องสไตล์คลาสสิกเช่นนี้เนี่ยอัตราเร่งตอนต้นถือว่าทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าในเรื่องของรอบช่วงปลายเนี่ยนะครับผมจากตัวเนี้ยถ้ามองจากหน้าปัดเขา redline จะอยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถลากต่อไปได้อีกสักนิดหนึ่งนะครับจะตัดอยู่ที่ช่วงประมาณ 7,000 รอบครับซึ่งต้องบอกว่าตรงเนี้ยผมมองว่าขี่จริงเนี่ยแรงบิดประมาณ 29 นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งการขับขี่รถแบบนี้นะครับผมมองว่าขี่แบบเพลินๆสับเกียร์สักช่วงประมาณสัก 4,000 รอบต่อนาทีเนี่ยผมก็ต้องมองว่าทำได้ค่อนข้างสบายเลยทีเดียวครับผมนอกจากนี้ในเรื่องของประเด็นการทดสอบ top speed เจ้าเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับจากทีมงานเราครับที่ไปทดสอบมานะครับก็ทำได้อยู่ที่ระดับประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามหน้าปัดนะครับผมแต่ถ้าวัดจาก GPS มือถือจริงเนี่ยก็จะได้อยู่ราวๆสัก 135 ประมาณนี้ครับซึ่งสำหรับผมมองว่าก็อย่างที่บอกครับมันเป็นรถสไตล์แบบเรโทรคลาสสิกเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยท่านั่งเนี่ยมันไม่ได้เอื้อให้ขับขี่เร็วอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงขี่แบบชิลๆเนี่ยสัก 135 ถึง 140 เนี่ยผมว่าเพียงพอแล้วสำหรับการขี่ออกทริปนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆจะลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องที่มันเป็นเกียร์แบบ5 speed เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณจะมาเอาความเร็วปลายที่แบบไหลยาวๆมากไม่ได้นะครับผมอันเนี้ยเขาดีไซน์ไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นครับการขับขี่ในเมืองนะครับแบบขี่หล่อๆไปทำงานอะไรต่างๆเนี่ยหรือจะขี่ออกทริปแบบครั้งคราวเนี่ยครับผมก็ถือว่าทำได้เหมาะสมตามหน้าที่ฟังก์ชันที่มันควรจะเป็นแล้วครับเอาละครับประเด็นต่อมาเลยก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับทาง Benelli เคลมอยู่ที่ 27.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมแต่จากการขี่ใช้งานจริงๆเนี่ยครับขี่แบบเรื่อยๆเลยเนี่ยครับ20 ไปปลายๆเนี่ยทำได้เห็นแน่นอนครับผมนอกจากนี้ถ้าขี่ไกลๆขี่ยาวๆออกทริปเนี่ยครับก็สามารถทำได้ถึงระดับ 30 ต้นๆเลยทีเดียวเทียบกับรถระดับนี้นะครับก็ถือว่าประหยัดพอสมควรแล้วครับนอกจากนี้ประเด็นสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของความร้อนครับแม้จะเป็นหม้อลมก็จริงนะครับแต่ต้องบอกว่าจากการขี่ในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบบ้านเราเนี่ยครับต้องถือว่ามันทำได้ประทับใจทีเดียวครับไม่ค่อยสังเกตถึงไอความร้อนที่แผ่ออกมามากนักนะครับแต่ก็จะมีบ้างในช่วงจังหวะที่รถติดๆนะครับผมหรือว่าจอดติดไฟแดงพวกเนี้ยคือตรงเนี้ยครับช่วงคอท่อเนี่ยครับมันก็จะมีไอความร้อนนะครับผ่านเข้ามาตรงหน้าขาบ้างครับแต่ถ้าขี่แบบไหลไปแล้วเนี่ยครับบอกเลยว่าแทบจะไม่สัมผัสถึงความร้อนออกมาเลยครับด้านระบบกันสะเทือนของเขาครับยังคงเป็นแบบอนุรักษ์นิยมโดยทางด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้เป็นแบบตะเกียบคู่ขนาดแกนอยู่ที่ 41 มิลลิเมตรนะครับนอกจากนี้ระยะยุบของเขาอยู่ที่ 121 มิลลิเมตรโช้คคู่หลังมาพร้อมกระปุก sub tank แยกแบบน้ำมันซึ่งมีระยะยุบที่ 55 มิลลิเมตรและสามารถปรับ preload ได้แบบ step lock ต่อมาเลยก็คือเรื่องของประเด็นในส่วนของระบบกันสะเทือนทั้งหน้าทั้งหลังเวลาเราขับขี่จริงเนี่ยต้องบอกด้วยว่าการซับแรงเนี่ยผมให้ถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของระยะยุบตัวนะครับทั้งหน้าทั้งหลังที่มันมีการให้ตัวอยู่พอประมาณนะครับตรงเนี้ยเวลาเราขี่ในเมืองเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยต้องถือว่าไม่สะเทือนไม่สะท้านครับนอกจากนี้น้ำหนักตัวระดับ 205 กิโลกรัมตรงนี้นะครับกับช่วงล่างที่มีความยืดหยุ่นระดับนี้เนี่ยผมต้องยังถือว่าเฮ้ยมันยัง firm อยู่เลยนะทีเดียวด้วยความที่มันเป็น classic bike เนี่ยแล้วการเซ็ตระยะยุบตัวประมาณขนาดนี้เนี่ยจริงๆมันควรจะย้วยได้แล้วแต่ว่าขับขี่จริงกลับไม่รู้สึกอย่างนั้นครับยังทำได้ดี firm อยู่พอประมาณแต่ว่ามันก็มีอยู่นิดเดียวครับก็คือถ้าเพื่อนๆขี่ด้วยความเร็วสูงๆนะครับผมก็อาจจะมีอาการแบบหน้าแบบเหมือนจะส่ายๆอยู่บ้างแต่คุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นรถแบบสไตล์คลาสสิกนะครับรวมไปถึงซีรีส์ยางของเขาเนี่ยครับเป็นซีรีส์แบบคลาสสิกเพราะฉะนั้นเนี่ยยางมันอาจจะไม่ได้แบบมีการยึดเกาะที่แบบดีเยี่ยมเหมือนพวกตระกูลสปอร์ตนะครับผมแต่สำหรับผมเองเนี่ยมองว่าขับขี่ประมาณเนี่ยก็ต้องถือว่าทำได้ดีพอประมาณแล้วครับ ระบบเบรกครับเจ้า Benelli Imperiale 400 คันนี้ให้มาเป็นแบบดิสทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับมาพร้อม ABS แบบ Dual Channel ซึ่งทางด้านหน้าเนี่ยขนาดจานดิสเขาจะอยู่ที่ 300 มิลลิเมตรโดยทำงานร่วมกับตัวปั๊มคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบ เบรกหลังจานดิสเดี่ยวขนาด 240 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ pot เดียว นอกจากนี้ตัวระบบสายเบรกทั้งคันเจ้า Imperiale 400 คันนี้ให้มาเป็นแบบสายถัก โอเคครับผมประเด็นนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของระบบห้ามล้อของเขาครับซึ่ง Benelli Imperiale 400 คันนี้เนี่ยครับใช้ดิสแบบทั้งหน้าและหลังครับผมจากการใช้งานของผมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียวครับรวมไปถึงลักษณะการทำงานของตัวปั๊มลูกสูบทางด้านบนนะครับเวลาเราบีบมันเนี่ยจะไม่รู้สึกว่ามันแข็งนะครับบีบไม่ค่อยลงหรืออะไรต่างๆการไล่น้ำหนักเนี่ยยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็คือเรายิ่งไล่เยอะแค่ไหนนะครับมันก็จะหยุดได้อยู่มากเท่านั้นนะครับผมทั้งด้านหลังก็จะเป็นแบบเช่นเดียวกันเลยแล้วนอกจากนี้ครับเรื่องของประเด็นการทำงานของตัวระบบ ABS ของเขาครับหากย้อนกลับไปที่ Benelli หลายๆรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงก็คือว่าถ้าเราลงน้ำหนักเยอะจนการทำงานของ ABS เนี่ยมันจับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยครับอาการที่แบบมันสะท้านขึ้นมาตรงช่วงนิ้วเวลาที่เรากำเบรกพวกนี้ครับมันจะค่อนข้างขึ้นมามากครับผมแต่กับเจ้า Imperiale 400 คันนี้ต้องถือว่ามันสะท้านขึ้นมาน้อยลงนะครับล้อเป็นแบบซี่ลวดทางด้านหน้าขอบ 19 นิ้วสวมยางไซส์ 100/90 ขอบ 19 ขนาดวงล้อหลังอยู่ที่ 18 นิ้วโดยสวมยางไซส์ 130/80 ขอบ 18 ด้วยความที่เป็นรถขนาดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าพอใจแล้วทีเดียวครับผมนอกจากนี้เลยก็คือการที่เขาใช้ ไซส์ของล้อหน้านะครับขนาด 19 นิ้ว แล้วก็ด้านหลังเนี่ย 18 นิ้วก็สังเกตเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยจะใหญ่กว่า 1 เบอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้รถจะหนักขนาดนี้ครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถพลิกเลี้ยวได้ต้องเรียกว่าคล่องตัวพอประมาณเลยกับรถน้ำหนักระดับ 200 กว่าโล และความที่มันเป็นรถ classic bike เช่นนี้ครับสรุปแล้วครับ Benelli Imperiale 400 คันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรถ Retro Bike ครับในพิกัด Entry ที่มีสมรรถนะต้องเรียกว่าดีเยี่ยมเลยครับหากเทียบกับรถคู่แข่งในคลาสเดียวกันจากฝั่งญี่ปุ่นนะครับต้องบอกเลยว่าขี่ได้สะดวกสบายยิ่งกว่าอีกครับผมนอกจากนี้เลยประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของราคาที่ย่อมเยาทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายยิ่งขึ้นครับเรื่องของราคานะครับ Benelli Imperiale 400 คันนี้ครับมีราคาอยู่เพียง 139,900 บาทครับโดยมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับก็คือสีดำคันนี้เลยนะครับสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีครีม ซึ่งเพื่อนๆที่สนใจแล้วก็สามารถไปรับชมตัวจริงหรือลองทดสอบจริงกันได้ด้วยตัวเองเลยครับที่ศูนย์ตัวแทนจำหน่าย Benelli ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศครับสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงนะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามกันด้วยทั้งในส่วนของ facebook.com/motorival ฝากกดไลค์และกด See First เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเราครับนอกจากนี้ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ขอฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราเช่นกันครับวันนี้ทางผมและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ